สวัสดีครับวันนี้ผมมีแว่นตาจะมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือแว่นตา OPHTUS นั่นเองนะครับผมตัวนี้ที่ผมใส่นะครับผมมีน้ำหนักเบาใส่สบายนะครับเหมาะสำหรับการใช้อยู่หน้าคอมนานๆนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมหรือทำงานนะครับและสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ใต้คลิปนะครับผมจะมีลิงก์เพจ OPHTUS อยู่นะครับพิเศษนะผมสำหรับคนที่ติดตามช่องผมนะครับสามารถใช้โค้ด mr.zeroz เพื่อเป็นส่วนลด100 บาทในการสั่งซื้อได้นะครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ Blox Fruits นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาตบบอสในโลกเก่านะครับด้วยผลปีศาจซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผลปีศาจน้ำแข็งนั้นผม awake เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปนี้ผมจะใช้ผลน้ำแข็งนี่แหละที่ awake แล้วเนี่ยมาตบบอสทั้งหมดนะครับโดย stat Mastery นั้น600นะครับผมพร้อมกับ stat นี่เลย 1,300 นะครับผม 1,300 นะครับบอกเลยว่าไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่าแต่ว่าใส่ผ้าคลุมไปด้วยนะครับแน่นอนว่าแรงแน่นอนนะครับถ้ามีผ้าคลุมอันนี้ผมหยอกนะฮะจริงๆคือถ้าเราอัพ 1,300 แล้วมันก็แรงอยู่แล้วแต่พอใส่ Dark Code เนี่ยมันจะแรงขึ้นอีกนะครับโอเคในคลิปนี้นะครับผมจะมาตบบอสแต่ว่าก่อนที่เราจะไปตบนั้นฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวสกิลกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับสกิลนะครับก่อนหน้านี้คือมันจะไม่มีไอ้สกิลตัว F นะครับมันจะไม่มีนะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่4สกิลคือก่อน awake เนี่ยมันจะมีอยู่แค่4สกิลแต่พอ awake เสร็จเนี่ยมันจะมี5สกิลนะครับผมซึ่งสกิลแรกเลยนะครับอันนี้เอาเป็น passive ก่อนแล้วกัน passive ก็คือมันจะมีดาบให้เราติดตัวนะครับก็คือเป็นสกิลติดตัวนั่นแหละไอ้ดาบนี้นะครับมันทำ damage ตาม mastery ผลปีศาจนะครับผม mastery ผลปีศาจแล้วก็ stat ของ Blox Fruits นะครับผมซึ่งอันเนี้ยแรงอยู่เหมือนกันนะครับผมตี 1284.4 นะครับถ้าเกิดผมถอดเจ้าตัว Dark Code เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 1,100 ป่ะ ใช่ครับ 1122 อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้คือติดตัวนะผมสกิลติดตัวมันเป็น passive ติดตัวแล้วต่อไปคือสกิล1ครับสกิล1เวลาเราชาร์จเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเวลาเรายิงไปมันก็จะเป็นแสงประมาณนี้โอเค 3 2 1เห็นนะคือมันไกลมากๆนะครับแล้วก็เร็วด้วยต่อไปสกิล2นะครับผมสกิล2นั้นมันจะเป็นเหยียบลงไปแล้วก็เป็นน้ำแข็งขึ้นมานะครับ ก็จะกว้างเลยทีเดียวนะครับผมมันจะยาวไปเราสามารถ อัญเชิญมังกรขึ้นมาได้นะครับซึ่งมันจะติดน้ำแข็งด้วยนะ ตอนนี้ถ้าเกิดมันไม่ตายเนี่ยมันจะติดน้ำแข็งด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้มันตายนะครับก็เลยติดน้ำแข็งนิดหน่อยแล้วก็ตัวก็แตกนะครับผมสกิล V นะครับผม Absolute Zero นะครับถ้าเกิดเรากดเนี่ยปุ๊บมันจะเป็นน้ำแข็งเป็นวงกลมนะครับถ้าเกิดใครที่อยู่รอบๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น NPC หรือ Player เนี่ยมันจะเป็นน้ำแข็งนะครับผมจะเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วยืนนิ่งสักแป๊บหนึ่ง อย่างแบบนี้นะครับเห็นไหมดีมันมีน้ำแข็งด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันตายต่อไปสกิล F นี่เป็นสกิลวิ่งครับผมถ้าเกิดเราลงน้ำไปเนี่ยมันจะเสียenergy ด้วยนะครับ ก็มีคนใน stream บอกว่าถ้าเกิดพี่อยากจะใช้วิ่งไกลๆเนี่ยให้กด space bar ไปด้วยมันจะ แข็งแค่นิดหนึ่งแล้วก็เนี่ยฮะมันจะลดด้วยนะครับ เขาเรียกว่าประหยัด energy ไปด้วย อะไรประมาณนี้ซึ่งถามว่าวิ่งเร็วไหมก็ถือว่าเร็วใช้ได้อยู่นะถ้าใครที่เป็นเผ่ามิงด้วยนะน่าจะเร็วขึ้นนะเร็วขึ้นมากๆก็โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองตบบอสกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราจะซื้อบอสขึ้นมาก่อนเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาแล้วคือมันก็ไม่มีบอสเกิดเลยโอเคทุกคนครับผมจะใช้ Dark Code นะครับแล้วผลปีศาจนะครับเปิดฮาคิไปด้วยโอเค3 2 1ไปครับ คือพอเรามีไออันเนี้ยนะครับเราสามารถ วิ่งข้ามทะเลได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เรือเลยแต่ถามว่ามันเร็วกว่าไหม จริงๆเรือมันก็เร็วกว่านะครับแต่ว่าเราจะไม่เสียเวลาตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ skill เลยปั๊บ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  ก็ใช้ไปเลยครับใช้ทุกอย่าง อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วิ่งไปต่ออันนี้จะเร็วหน่อยอันนี้จะเร็วอันนี้จะเร็วมากเพราะว่าเรามี ice skate ด้วยนะครับผม ice skating เราจะลด energy ไปด้วยนะครับไม่ให้ energy เสียเยอะเกินไป วิ่งปกติเราจะไม่วิ่งแล้วนะครับเราจะวิ่งแบบนี้แล้ว เราก็จะใช้ skill ให้หมดเลยนี่นะ Absolute Zero ครับ ปะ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  ลอยครับ วิ่งไปเลย นี่คือเราจะ speed ด้วยนะเนี่ย ว้าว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  โอเคตายเรียบร้อย เราขอใช้นี่ฮิวด้วยนะครับต่อไปเกาะหนึ่งเกาะนู้นเยติวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เนี่ยถ้าเกิดเรามีเผ่ามิงมันก็จะเร็วขึ้นนะ มันก็จะมีตัว ability เลขตัว T นะครับในการกดแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้น ซึ่งในอันนี้ไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เพราะว่า เราเก่งมากนะครับเรา <laughs> เก่งมากๆโอเคสวยงาม แต่อันนี้ผมคิดว่าเราควรจะมีนะเพราะว่ามันไกลเกินไปเพราะว่าวิ่งไปก็อาจจะใกล้ถึงแล้วแหละแต่ว่าใช้อันนี้น่าจะดีกว่าเราไม่อยากวิ่งวิ่งนานนะ energy เราก็ต้องใช้ครับ เราก็ฮิวไปเลยสำหรับผลปีศาจอันนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะว่าผลปีศาจเนี้ยมันก็ดีนะครับผมสำหรับเล่นการแบบช่วยเพื่อนอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดจะเล่นเป็น damage นะผมแนะนำให้ไปใช้ผลน้ำแข็งผลไม่ใช่ผลน้ำแข็งผลไฟดีกว่าเพราะว่าผลไฟเนี่ยมันจะมีติดเผาด้วยนะครับเวลาเราใช้ skill ทุก skill อะไรเงี้ยก็มันดีมากๆนะครับผม ก็แนะนำว่า ลองดู นี่โอ้โหเร็วมากครับ จริงๆเรา trade ไปเลยก็ได้เนี่ย ได้แล้วครับผมทุกคน <laughs> ตอนนี้เงินผมนั้นจะ100 ล้านแล้วนะครับบอกเลยว่าเล่นมานานมากนะครับก็กี่ปีแล้วน่าจะปีหนึ่งได้แล้วปีกว่าๆปี 2 เดือน 3 เดือนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ เล่นมานานนะเงินมันก็เยอะเป็นธรรมดาเขาก็เลยทำ fragment ออกมาไงพอทำ fragment ออกมาปุ๊บคุณก็ต้องไปฟาร์ม fragment ซึ่ง fragment ผมเนี่ยอ้าว มันจริงๆมัน 80,000 นะครับ 80,000 โอเค เราจะตีรวบทีเดียวครับ มาดิ เราก็ใช้ ปาล์มแล้วก็ถอยมา ปาล์ม ปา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  ปาล์ม อันนี้ก็น่าจะตีไปเลยนะ ไม่ค่อยแรงเลยนะ <laughs> โอเคครับต่อไปเกาะแฟรงกี้ในคลิปที่แล้วนะครับผมก็พูดไปเกี่ยวกับว่าพวกของ ตกแต่งที่ดีๆอะไรประมาณนี้นะครับก็แน่นอนครับโลกเก่าเนี่ยผมแนะนำว่ามาตบแฟรงกี้นะครับตบไปเรื่อยๆคือคุณจะ hop เซิร์ฟมาตบแฟรงกี้ก็ได้อะไรก็ได้นะครับแต่เพียงแค่ว่าคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีแว่นมันมากๆเลยนะแว่นมันดี ปัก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  มันก็กระเด็นสิครับ โอเคแฟรงกี้ลงมาดิ Dragon โอม แฟรงกี้มันก็จะไอ้นี่เรานะปล่อยมันไป แล้วแฟรงกี้นี่ไง เฮ้ยซูรุซิโร่ วัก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  Dragon Boom เฮ้อ โห ถามว่าแรงไหมมันก็ แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โอ้เรียบร้อยครับโหได้มา แสนกว่าเลยนะค่า Mastery จริงๆถ้าไม่ตันนี่ ไปได้อีกนะเนี่ยไปได้อีก แต่นี่คือเราตันแล้วนะครับเรา600แล้วถามว่าผมฟาร์มยังไงนะครับก็คือ โดยรวมแล้วไอ้ผลเนี้ยมันฟาร์มง่ายตรงที่ว่ามันมี skill มัน cooldown เร็วแล้วก็มีดาบนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบใช้ดาบเนี่ยผมก็จะเอาดาบมาฟัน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 ซึ่งมันเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยอีกอันหนึ่งที่เราเฝ้ารอนะครับก็คือผลแสงนะครับตอนนี้ผลแสงเนี่ยผมตันแล้วนะเพราะว่าผลแสงผมมีดาบผลแสงเนี่ยมันมีดาบทำให้ผมฟาร์มง่ายแล้วก็ รู้สึกว่ามันเร็วด้วยผมใช้บ่อยนะครับผมก็เลยซื้อถาวรไว้แล้วก็คิดว่าในตอนที่มันจะทำผลตื่นเนี่ยผมก็คิดว่าผลแมกมามันน่าจะมาด้วยนะครับก็ใครคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าคิดเห็นยังไงกับ ผลปีศาจที่จะมาตื่นใน อัปเดตต่อไปอะไรเงี้ยคือมันก็มีความเป็นไปได้นะว่าจะเป็นผลแมกมาเพราะว่ามันก็ อยู่กับอาคาอินุด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้เพราะว่าคูซันก็ทำมาแล้วนะทำมาแล้วตอนนี้เราก็เล่นมาผมอ่านมา9นาทีนะครับเพราะมีตัดตอนนี้ไม่รู้เหลือกี่นาทีนะ <laughs> ก็ถามว่าเร็วไหมมันก็เร็วอยู่นะผลเนี่ยมันมีช่วงแรกด้วยแหละช่วงแรกที่มันวิ่งได้นะครับมันเลยดี โอเคแล้วก็ปัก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  มันประมาณกี่ทีผมไม่มั่นใจนะไอช่วงที่ มันปล่อยปัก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 นะน่าจะประมาณ5ที1,100 skill ประมาณ1,100ได้นะ น่าจะประมาณนั้นนะถ้า skill ไอ skill Ice Spear เนี่ยเมื่อก่อนน่ะมันเป็น skill แบบว่า น่าจะแบบว่าปล่อยน้อยนะน่าจะปล่อยน้อยหรือว่า skill ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าอันเนี้ย skill อันเนี้ยมันรู้สึกเร็วมากเลยทั้ง cooldown ทั้งความเร็วอะไรเงี้ยก็คือถ้าเกิดเอาไป PVP เนี่ยอันนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะอันนี้ผมไม่รู้ว่าคือผมถามหน่อยว่าผลไฟกับผลน้ำแข็งอ่ะ ทุกคนชอบอะไรส่วนตัวผมชอบผลไฟมากกว่า น้ำแข็งมันก็ดีนะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับมันก็ดีนะแต่ว่า ผมรู้สึกว่าผลไฟมันดีกว่า คือมันแบบ better กว่าอะไรประมาณนี้ โอ้แล้วคือ โอเคไม่เป็นไร นั่นแหละครับทุกคน ผลไฟมันรู้สึกน่าจะดีกว่ามันติดเผาด้วยแล้วผมก็อยากจะฟาร์มนะแต่ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบใช้ skill สู้ครับไม่รู้ทำไมผมชอบใช้ดาบอะไรประมาณนั้นมันก็เลย นั่นแหละไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วผลไฟผลน้ำแข็งเนี่ยมันใช้ค่า mastery แบบไอ้นี่มากเลยนะ น้อยมากเลยแบบ นิดนึง ตาม เรียบร้อย ว้าวว้าว ก็ยังไงก็ตามนะครับผมคิดว่าผลไฟเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มาตบบอสด้วยค่า mastery 600นะครับอาจจะมาตบบอสด้วย mastery 300หรือว่า200อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันฟาร์มยากนะครับผมกำลังทำผลสั่นสะเทือนด้วยเพราะว่าผลสั่นสะเทือนเนี่ยสำหรับผมคือมันแรงมากอ่ะมันไม่รู้ว่าสำหรับผมคือมันแรงมากทั้ง skill หนึ่งต่อยแตกแล้วก็ตุ้มคือแบบผมรู้สึกแบบมันแรงอ่ะ โอ้วัดต่อ นั่นแหละครับทุกคนไม่มีอะไรหรอก <laughs> ผมจะบอกเฉยๆว่ามันแรงอะไรอย่างนี้โอเคครับเราต้องทำตามกฎของเราก็คือเราจะขึ้น ตั้งแต่แรก ว่า เข้าไปเลยโอเค เรียบร้อยครับ ไม่ อ๋อต่อ เดี๋ยวอ๋อ มันเป็นน้ำแข็งครับทุกคน ตกใจหมด เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมัน แรงอะไรเบอร์นั้นนะ ไม่โดนนะโดนนะเนี่ยโอ้ เราต้องเก็บไอ้นี่ไว้นะเพราะว่าใช้กับเอเนล ไม่ The Dragon ไปครับไปครับทุกคนไปครับ ตัวเอเนลตัวสุดท้ายครับรวดเร็วทันใจ เราจะแดดทำไมทั้งที่เรามี skill วิ่งนั่นสิครับพี่วิ่งได้นะใช่โอเคทุกคนเราใช้ Ice Spear ก่อน ไม่ใช่นะมัน Dragon Ice Spear แน่จริงใช้ skill ครับแน่จริงใช้ skill แน่จริงใช้ skill ปัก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  The Dragon นี่ น่าจะตกไหมใช่ ว้าว ดูใช้ skill เลยดิ ตามน่าจะครบถ้วนนะครับผมก็เวลาก็จะขึ้นประมาณนี้แล้วกันคือคลิปนี้มันอาจจะเป็นคลิปไม่ค่อยมีอะไรนะก็คือแค่มาทำเป็นผมเนี่ยจะเป็นคนชอบมาเล่นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เก็บเป็นซีดีแบบว่าอย่างเช่นแบบว่าทำคลิปรีวิวเนี่ยมันอาจจะดูแบบว่า แปลกๆไปอาจจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือเอาแบบว่าตบบอสเนี่ย มาเสริมด้วยก็คือเหมือนจะเป็นช่วงแรกรีวิว skill นะครับผมแล้วก็ช่วงหลังก็คือไปตบบอสเฉยๆอันนี้ก็คือคอนเทนต์เฉยๆนะครับผมก็ใครคิดเห็นยังไงกับผลไฟกับผลน้ำแข็งก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับว่าผลไหนมันดียังไงอะไรยังไงความคิดเห็นของแต่ละคนอะไรอย่างงี้ผมอยากจะรู้เหมือนกันเพราะว่าผมก็ใจหนึ่งก็ลังเลเหมือนกันว่าผมจะฟาร์มผลไฟไว้หรือว่าไปฟาร์มผลสั่นสะเทือนไว้ดีกว่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าใน patch หน้ามันก็จะมีผลแสงมาใช่ไหมผลแสงคือผมฟาร์มเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่ามันมีอยู่หลายอย่างที่คิดว่าในอนาคตต้องได้ทำแน่ๆนะครับก็โอเคคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมช่วงนี้ผมเรียนนะครับช่วงนี้เรียนหนักมากๆแล้วก็ วิดีโออาจจะลงน้อยลงหรือว่าช้าอะไรอย่างงี้ก็ขออภัยด้วยส่วนการ stream วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะหาเวลาว่างมานะครับผมถ้าผมไม่ติด RoV เล่นตัวใหม่ก่อนนะ Sinestrea อะไรอย่างเงี้ยก่อนนะครับผมก็โอเคครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับผมไว้เจอกันใน episode หน้าในตอนหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยผมจะหยิบคอมเมนต์บางคอมเมนต์มาทำก็อาจจะเป็นได้นะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย